พี่เขาทำบุญเจ็ดหมื่นบาท สาธุ ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดหมื่นบาทแล้วได้จับไม้นะแต่อยากพูดเรื่องพี่เขานะคะเดี๋ยวจะว่าแม้ไม่ถวายเงินหมื่นไม่ให้จับไม้ ค่ะ
ครับลูกชายฮะ
โยมลูกลูกโยมอ่ะโยมไปขอใครมาไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือเปล่า
อืม ถ้าจำได้ไม่ไม่ได้ขอฮะแม่
ขอไหม
ไม่ได้ขอฮะ
ไม่ใช่เห็นว่าขอนะ
เลยฮะ ครับ
ทุกข์ไหม
ตอนแรกทุกข์ฮะ
ตอนแรกทุกข์
แต่ตอนตอนนี้น้อยแล้วฮะ ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
อ่าสิบเจ็ดอ่าพฤศ กันยานี่สิบแปดฮะแม่
ไปขอไว้ แม่เห็นลูกขอเนาะ นึกไม่ออก
จำไม่ได้แม่
มีลูกคนเดียวเหรอคะ
มีลูกสาวสามคนฮะแม่ ครับ
ลูกลูกสาวสามคน
ครับ
ลูกชาย
ลูกชายคนหนึ่ง
ลูกชายคนเดียวคนคือคนนี้
ครับ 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 ช่วงนี้เขาไม่ค่อยเรียนฮะแล้วก็ กลางคืนจะออกแล้วก็เช้าก็จะจะนอน จะเป็นลักษณะนี้ฮะครับ
โยมจำไม่ได้ไม่ใช่ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
โยมเคยอยากได้ลูกผู้ชายใช่ไหม
มันผ่านมาสิบแปดจะสิบแปดปีในช่วงนั้น
ไม่รู้
ครับ นึกไม่ออกครับแม่
ขอค่ะเด็กขอ
ครับ
เด็กล็อกเลยค่ะเนี่ย คือเหมือนเหมือนเรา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 ไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เงี้ย แล้วอยู่ๆแล้ว เราก็ลืมไป
ครับ
ถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี้ยเอาเรื่องอะไรเราไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เอาเรื่อง ไม่เอาเรื่องเพราะว่าสัญญามันไม่เที่ยงอยู่แล้วเราจะไปขออะไรได้หรือไม่ได้
ครับ
เขาไม่ได้เอาเรื่องอะไรเรา
ครับ
แต่ว่าคนที่มาเกิดอ่ะกลายเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ไป
ครับ
กลายเป็นคนศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเขาสามารถบีบอารมณ์ทุกคนในบ้านให้ให้อยู่ในมือเขาได้
ครับ
ยังรู้สึกทุกข์ไหมล่ะ
อืม เดี๋ยวนี้น้อยแล้วฮะก็มีฮะก็ทุกข์อยู่แต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่
เดี๋ยวโยมเข้าไปในโบสถ์ถ้าเกิดโยมเคย
ครับ
เอ่อเคยบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องการมีลูก
ครับ
ตอนนี้เขามาก็ได้แล้วลูกอย่างที่หวังตั้งใจถ้าเกิดบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้ ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมโยมขออโหสิกรรม
ครับฮะ
แล้วก็ขอลูกขอโยมลูกรับกรรมกับลูกคนนี้มานานแล้ว
ครับ
สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วขอให้เขาเป็นลูกอย่าให้เขาเป็นผู้ใหญ่
ครับ
อย่าให้เขาเป็นพ่อเรา
ครับ
พูดอย่างนี้เลยนะคะ
ครับแม่
ค่ะ บุญมีจริง
ครับ
แล้วโยมอย่าไปให้เวลาโยมทำบุญโยมอย่าให้เจ้ากรรมนายเวรลูก โยมคิดว่าที่ลูกโยมเป็นอย่างนี้เพราะเจ้ากรรมนายเวรลูกไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ คนนี้เรียนไม่จบนะคะ
ครับแม่
ไม่ต้องหวัง เรียนไม่จบ แล้วเขาก็จะได้พึ่งเราตลอดกาล
ครับแม่ จะแก้ยังไงดีฮะแม่ฮะ
ก็ไปบอกนี่ไง
อ๋อครับ
เขาไม่คิดจะช่วยอะไรเลย
อ่า
อืม แล้วก็อย่าร้องไห้กับลูก
อ่าครับ
โยมร้องไห้ครั้งหนึ่ง เขาจะตกลงไปอยู่ในอบายสิบครั้ง ให้ชีวิตแล้วจะเป็นไงก็ช่าง จะเล่นเกม จะติดยา จะอะไร ปล่อย
ครับแม่
อย่าไปกังวล ถือว่าลูกตกลงไปในอบาย เวลาสวดมนต์ไหว้พระ ขอให้จิตของข้าพเจ้าที่มีความทุกข์เนี่ย จงหลุดพ้นจากความทุกข์
ครับ
จิตนะ จิตของเรานะ จงหลุดพ้นจากความทุกข์ ชีวิตโยมจะได้ดีขึ้น ถามว่าขอกับสิ่ง ขอลูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บาป บาปเหรอ ถึงได้ ได้ทำให้เป็น ให้เด็กเป็นงี้ ไม่ได้บาปอะโยม พอไปขอแล้วก็
อืม
เนี่ยถ้ามีลูกผู้ชายจะมาถวายไข่ร้อยฟอง ไข่ต้ม เอ่อ ถ้ามีลูกผู้หญิงจะถวายพวงมาลัย สิบพวง ยี่สิบพวง อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ แล้วเหมือนกับเราลืมไปอะ แล้วเด็กโตขึ้นมากับคำอธิษฐาน ว่าเราจะให้ไข่กี่ฟอง อย่าง อย่างพวกเราเงี้ย ลืมง่ายนะ เมื่อเช้าพูดอะไรไว้บ้างยังลืมเลย <laughs> ใช่ไหมคะ พอลืมแล้วมันก็มา มันส่งผลมาที่คนที่เราขอเนี่ย
ครับแม่
ว่ามีอิทธิพลมากกว่าเรา แล้วเรารักเขาด้วยไม่ใช่ว่า
ครับ
ยิ่งรักมากก็ยิ่งเจ็บมาก
ครับ
นะคะ
แล้วแม่ฮะธุรกิจตอนนี้ไม่ไม่ทราบต่อไปจะเป็นยังไงบ้างฮะของผม
ธุรกิจดีค่ะ ไม่มีปัญหา
ครับขอบคุณนะแม่
ค่ะ เพราะไม่